เรามาติดตามเรื่องของภารกิจของนายกรัฐมนตรีกันบ้าง
ค่ะ
วันนี้นายกรัฐมนตรีจะ one day trip ไปภูเก็ต
ครับ
ไปตรวจราชการไปทำงานนะ
อืม
อืม
ครับผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านก็อาจจะมีข้อสงสัยเอ๊ะ
ไปอีกแล้ว
เหมือน
ไปภูเก็ตอีกแล้ว
เหมือนไม่นานมานี้ก็เพิ่งไปมา
เดี๋ยวจะมาไล่เลียงให้ดู
ค่ะ
อ่า
กันว่าตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไปภูเก็ตมาแล้วกี่ครั้งแต่วันนี้จะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่นายกเศรษฐาจะลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะครับครั้งนี้จะไปติดตามเรื่องของปัญหาดินโคลนถล่มไปดูเรื่องของภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ต้นแบบอนุรักษ์หาดไทยครับ นายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่านายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีมีกำหนดการเดินทางไปตรวจราชการจังหวัดภูเก็ตในวันนี้ครับ 8 สิงหาคมเพื่อติดตามมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหาดินโคลนถล่มที่ศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอันดามันและเยี่ยมชมนิทรรศการโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ต้นแบบอนุรักษ์หาดไทยเฉลิมพระเกียรติการอำนวยความสะดวกและปราบปรามการกระทำความผิดของนักท่องเที่ยว การลงพื้นที่ภูเก็ตของนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้ ใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงต้องใช้คำนี้ตามกำหนดการเนี่ยนายกรัฐมนตรีจะบินออกจากกรุงเทพ
ค่ะ
9 นาฬิกา
อืม
บินก็ประมาณ 1 ชั่วโมง
อืม
ไปถึงภูเก็ตปุ๊บ 11:10 น.ก็จะเดินทางต่อไปยังศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอันดามันตอนบน ร่วมพิจารณามาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหาดินโคลนถล่มเยี่ยมชมการบริหารจัดการช่วยเหลือสัตว์ทะเลหายากในพื้นที่ทะเลอันดามันที่ศูนย์ช่วยชีวิตสัตว์ทะเลหายาก สิรีธานครับ 13 นาฬิกาเดินทางไปเข้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดชัยธารารามหรือว่าวัดฉลอง
ค่ะ
อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต จากนั้น 14:30 น.เดินทางไปที่โรงแรมคูโรบีชคลับไปชมนิทรรศการโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ต้นแบบอนุรักษ์หาดไทยเฉลิมพระเกียรติไปดูเรื่องของการอำนวยความสะดวกและการรักษาความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว และการปราบปรามการกระทำความผิดของชาวต่างชาติ หลังเสร็จสิ้นภารกิจปุ๊บนายกรัฐมนตรีจะเดินทางกลับกรุงเทพทันที
โหไม่กี่ชั่วโมงเองนะ
อืม
บินไป 9 โมงเช้า แล้วก็ 14:30 น.นี่คือก็จะเป็นภารกิจสุดท้ายที่ภูเก็ตเสร็จปุ๊บก็จะบินกลับเลย
ค่ะ ถ้านับชั่วโมงอยู่ที่ภูเก็ตก็ประมาณ4-5ชั่วโมงไม่เกินนี้นะคะ
ครับ ใช่
หลักๆเนี่ยก็จะไปตรวจงาน 2 จุดด้วยกันนะครับทีนี้คำถามที่หลายคนอยากจะรู้ครับนับตั้งแต่นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินดำรงตำแหน่งนายกมาเนี่ยเดินทางลงพื้นที่มาแล้วกี่ครั้งที่ภูเก็ตเนี่ยนะครับไล่เรียงกันแบบนี้ครับ
อืม ครับ
ครั้งแรกหลังจากที่เขารับตำแหน่งก็คือ 25-26 สิงหาคมปีที่แล้ว
อืม
ตอนนั้นไปหารือเรื่องของการขยายสนามบินภูเก็ตไปดูยุทธศาสตร์การพัฒนาเมืองภูเก็ตแล้วก็ไปลงพื้นที่ย่านเมืองเก่าไปซอยบางลาป่าตองนะครับ
อืม
จากนั้น 29 กันยายน 2566 ก็ลงพื้นที่ภูเก็ตครับไปติดตามความคืบหน้าโครงการโครงสร้างพื้นฐานในจังหวัดภูเก็ต จากนั้น 1 ธันวาคม 2566 ลงพื้นที่ติดตามการฝึกซ้อมแผนการบริหารจัดการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเลที่จังหวัดภูเก็ต เดือนเดียวกันเลยครับ ธันวาคม 2566 26 ธันวานายกเนี่ยเดินทางไปในช่วงค่ำ
อืม
นะครับไปร่วมรับประทานอาหารค่ำกับนายอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียไปพูดคุยเกี่ยวกับการตั้งคณะกรรมการพูดคุยกัน 4 ด้านคือด้านการค้าชายแดนด้านการเกษตรด้านการท่องเที่ยวและความมั่นคงรวมถึงมีการพูดคุยถึงความคืบหน้าในการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำสุไหงโกลกด้วย และหลังจากนั้นก็ 19 เมษายนที่ผ่านมาก็ลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเช่นกันลงไปติดตามความคืบหน้าโครงการแก้ไขปัญหาการจราจรในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต ยังไม่หมดครับ
ค่ะ
5 กรกฎาคมที่ผ่านมานี้ไปพื้นที่ภูเก็ตไปตรวจดูเรื่องของน้ำท่วมดินสไลด์ไปดูถนนแล้วก็ตรวจติดตามเรื่องของการทำงานของท่าอากาศยานด้วย
อืม
ทีนี้คุณผู้ชมจะเห็นว่าลงพื้นที่ก็หลายครั้งการลงพื้นที่หลายครั้งนี้เองนะครับนายเศรษฐาเคยชี้แจงไว้ในรายการคุยกับเศรษฐาออกอากาศเมื่อวันที่ 22 มิถุนายนที่ผ่านมาทางช่อง NBT ระบุว่าก็ภูเก็ตเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยว
อืม
นำรายได้เข้าประเทศค่อนข้างสูงแต่จริงๆแล้วก็ยังมีปัญหาอยู่เยอะครับ
หลายๆคนที่ฐานะของสังคมเนี่ยเขาเหนื่อยเยอะกว่าเยอะแต่ว่าชีวิต
อย่างภูเก็ตเนี่ยท่านลงหลายครั้งมากสสก็ไม่ได้เป็นพรรคร่วมรัฐบาลเลยแต่ว่าไปแสดงว่ามองเห็นศักยภาพของภูเก็ตหรือว่าปัญหาที่ภูเก็ตต้องได้รับการแก้ไขใช่ไหม
ครับ ครับ ใช่ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนโยบายเรือธงของเราหนึ่งนโยบายหลายๆนโยบายเรือธงของเราเนี่ยก็คือการท่องเที่ยว
ครับ
จังหวัดภูเก็ตนี้แน่นอนครับเป็นจังหวัดที่สามารถทำรายได้สูงมากให้กับประเทศ แล้วก็มีศักยภาพสูงมากๆด้วยเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นหลายๆเรื่องหลายๆด้านเนี่ยนะครับแต่ว่าปัญหาก็เยอะ ไม่เป็นปัญหาเรื่องของน้ำประปา
ครับ
เรื่องขยะเรื่องสนามบินเรื่องถนนเรื่องมาเฟียเรื่องความมั่นคงความปลอดภัยหลายๆอย่างเนี่ยเพราะฉะนั้นต้องให้ความสนใจเป็นอย่างยิ่ง
คมนาคม
ก็มีอยู่หลายปัญหาที่นายกรัฐมนตรีหยิบยกขึ้นมาขยายในรายการคุยกับเศรษฐาด้วยนะครับอย่างเช่นเรื่องของการจราจร
อืม
นายกบอกว่าระยะหลังเนี่ยคือเดินทางจากในเมืองภูเก็ตไปสนามบินใช้เวลาถึง2 ชั่วโมง
ค่ะ
มันทำให้เสน่ห์ของภูเก็ตหายไปหมดเลยต้องเผื่อเวลาถ้าบินไฟเช้านี่โอ้โห
ค่ะ บางช่วงฝนตกนี่คือน้ำท่วมถนนอีกค่ะ
น้ำท่วมอีก ส่วนเรื่องของสนามบินปัจจุบันเครื่องบินลงได้25 ลำต่อชั่วโมงซึ่งจะให้มากกว่านี้ก็ทำได้ลำบากแล้วเพราะว่าแน่นมากแต่ก็มีความต้องการในการเดินทางสูงมากก็ต้องหาวิธีในการแก้ไขรวมทั้งยังมีประเด็นเรื่องของการสร้างสนามบินแห่งใหม่ที่จังหวัดพังงาก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยต้องเดินทางลงพื้นที่ภูเก็ตอยู่บ่อยครั้งนั่นเอง
ค่ะคือคำถามตามมาก็คือว่านายกลงพื้นที่บ่อยครั้งปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นจะถูกแก้ไขได้โดยเร็วถูกไหมคะ
ครับ
ก็อาจจะเป็นไปได้แล้วต้องไปไขน็อตกันหน่อยนะคะเพราะถ้าจะไปดูจำนวนนักท่องเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยคุณผู้ชมททท.เขารายงานนะคะมกราคมถึงมีนาคมปี
ครับ
2567 เนี่ยนักท่องเที่ยวไปที่ภูเก็ตเนี่ย3,600,000 คน ถ้าเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนจำนวนเพิ่มขึ้นมาสัก 30% แต่ว่านักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวที่ประเทศไทยที่เยอะที่สุดก็คือในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะ
โอ้
จริงๆก็ไม่น่าแปลกใจว่าทำไมนายกรัฐมนตรีถึงไปภูเก็ตบ่อย
ครับ
รับตำแหน่งใหม่ๆก็ไปภูเก็ตเลยนะคะเชื่อว่าอีกไม่นานภูเก็ตก็น่าจะถูกพัฒนาไปในแนวทางที่ดีขึ้น
ครับ ครับ
ที่สำคัญเลยก็คือว่าการเดินทางไปที่สนามบิน
อืม
ต้องลดเวลาลงเยอะ
อาใช่
เพราะถ้าในกรุงเทพมหานครเนี่ยก็ไม่ว่ากันเพราะว่ารถติดแล้วก็สนามบินก็ค่อนข้างที่จะไกลจากใจกลางเมืองนะคะแต่ถ้าเป็นจังหวัดภูเก็ตเนี่ยสัก1 ชั่วโมงน่าจะโอเคหรือว่าต่ำกว่านั้นนี่น่าจะดีกว่านี้นะคะ
ครับ สมมุตินักท่องเที่ยวต้องขึ้นเครื่องตอนสัก7
ค่ะ
โมงเช้าก็ต้องเผื่อเวลาเช็คอินเช็คเอาท์จากโรงแรมนี่ต้องตื่นตั้งแต่ตี 3ตี 4กว่าจะเดินทางออกจากป่าตองหรือว่าตัวเมืองภูเก็ตไปถึงสนามบินมันก็อาจจะเสียโอกาสอะไรต่างๆไปได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ